สวัสดีครับผมหนุ่มกาฬสินธุ์ถิ่นอีสานครับผม มื้อนี้เอาบรรยากาศการมาหากุ้งกินข้าวปลามาฝากครับผม มากันหลายคนครับ พูด ตากล้องมืออาชีพครับมื้อนี้ว่างครับผมเล่นกับหมาไปก่อนครับผม เดี๋ยวเก็บบรรยากาศบ้านๆครับมาฝากกันครับมื้อนี้ ไอ้ผู้ตำหุ่งครับเรียกกุ้งไปขัวกะ
ปลายังไม่ตาย
คุณครับผม เดี๋ยวที่พาไปเบิ้งครับผม ขัวกุ้งครับผม ไปสอนขึ้นมาครับผม นี่ กุ้งหน่อยครับกุ้งฝอย ขัวกินกับตำหุ่งครับเขาเจ้าบ่มักดิบครับผมซุ้มไม่ยิงบ่มักดิบครับผม ก็เลยขัวกินกับตำหุ่งครับผม เบิ่งรอดมือตำบักหุ่งมาเนี่ย <laughs> ฝันหน่วยที่สองครับผมหน่วยแรกตำไปแล้ว พากันกินไปชุดหนึ่งเลยครับ เปิ้นจังเป็นได้มองนั่งดีครับ ยกไงลังตึมลงกันเด้อ เครื่องมาครบครับมื้อนี้ คือเก่าคือเดิมครับผม อันนี้ขากินครับผมขาชิมครับผม
แซ่บ เสียบ
แซ่บไหมหนู แซ่บมาก
อีหลี
อีหลี
ปลาร้า
อยู่กับบรรยากาศครับผมอ่างเก็บน้ำดอกกรายครับผม บรรยากาศโล่งๆครับผมวันนี้ มาหาสอนกุ้งแต่ว่ามันยังบ่ได้คำครับผม กุ้งยังบ่ขึ้นครับ ก็เลยว่าสิถ่ายมันคำก่อน เฮาจังสิลงไปสอน สอนได้เฉพาะ มากินกับตำหุ่งครับผม นี่แหละอยู่ข้างป่ายาง
ไก่มือตำบักหุ่งอีกแล้ว
บ่ได้ลงมือตำเองครับมื้อนี้ <laughs> ยังหัวแบบไหวยัง เบิ่งเพิ่นตำครับผม มันก็ได้มองนั่งดีเลยล่ะคุณครับข้างหลังเพิ่นก็เป็น สระน้ำสระห้วยสระน้ำครับผม ปลาแดกเพิ่นก็ปุกใหญ่ๆดอกคุณ เห็นบ่ เอาไปเผ็ดเด้อโคกนี่ ฮะ เอาอันนั้นก็บ่เผ็ดแล้วอันนี้อยากได้เผ็ดๆไหม ไฟหาผักครับผมคุณครับผักกระเสียกบ่เหลือแล้วครับแถวนี้
ว่าได้แค่นี้นะเมื่อกี้นะ เราของนี้เป็นคุณน้อย อันนี้กินบ้านบ้าน
เหมือนกับเอาบรรยากาศการกินมา ให้เบิ่งได้บ่นี้เด้อ บ่ได้กินโซ่แล้วครับมื้อนี้ เอาบรรยากาศบ้านๆมาให้เบิ่งครับผมกินตากแดดโอ้ยพวกเจ้าคือบ่ใหญ่มาพี่นะพี่ คือกินตากแดด มึงเบิ่งมันงมบักหอย มื้อเช้ามันงมบักหอย
โอ้เข้าขาดแล้ว
เห็นบ่
ขาดแล้ว
บักหอยหยังบักหอยกาบบักหอยยิบจี้ บ้านหมู่เจ้าเอื้อนเอียง บักหอยจูบหน่วยใหญ่ๆ
ไปหมดไอ้นั่นก็เหมือนกัน
แต่ว่าบักหอยจูบหายากครับผม
ใส่ไม่รู้ตัวเอง
แต่ว่าหน่วยใหญ่เด้
ใช่มันรู้ตัวเอง
บักหอยหยังบ่
ผมก็ขาด นั่งไปทั่ว
ระวังหยด
เดี๋ยวเพิ่นสิต้มครับ ต้มแล้วเอาโตมัน
ก็กินเป็นทุกอย่าง
มาแล้วนะไม
ฮะ
มาแล้ว
ผักก็กินเป็น
ลมเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย กับตำบักหุ่งเผ็ดๆไว้ท่าน แม่ค้าว่าตำให้ซุ่มกินเหล้าขาวครับเผ็ดๆครับผม มันต้องเอาเผ็ดๆให้มันสวงครับผม
เปรี้ยวด้วย
ไปอยู่นี่แล้วมาแล้ว
โกเข้ามาไปวะ
เหรอ
กินไปเหยียบมาอีกดีมันหยุดมันย้อยมันเพื่อนสามตัวเข้าใจปะ
ดู
ไปโทษมันกินแล้วตัวไปอึดอัดแทน
ขากินครับผม
ไปอึดอัดแทน
ไม่ใช่อับเป็นบายอะนะ
กินไปหยุดแล้วคนอื่นเขานั่งมาแสบตูด
เนาะ
อยู่ดีกินเป็นตัวเลยอ่ะ
กูว่าอยู่ทำไมกูแสบตา มันยังงอนเรานั่นอีกแล้วไป
ตะเกียบคุณเอาได้แต่ใดมา
โอ้โหยอดใบชาของฉันนั่นแหละ
สภาพ
ฮะ
นี่ครับ
มาเรียงมุม
กุ้งที่ขัวครับผมโอ้ยแมงวันกับอะไรกันเนาะ
อืม
กินกับตำหุ่งครับผม ทางพี่เพิ่นก็ยั่วแล้วยั่ว ขั้นตอนสุดท้ายไป
ชิมก่อน
ชิมก่อน เขาจะว่าขอบักนาวหน่อยเด้อเพื่อน เอาเปรี้ยวๆแรงหน่อย โอ้จัดให้ตามคำขอ
มันขาดตูด
เด็ดตัว ไม่ใจดีแล้วบอก
อิหยังขาดดักกางเกงในบ่
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไร โซดา
ว้าวแล้ว
บรรยากาศริมอ่างครับผมลมเย็นๆครับผมมื้อนี้วันหยุดครับผม
เวลาจะซื้อกางเกงให้
มาหาอยู่หากินครับผม
แต่ที่กินเหล้านี่เต็มที่
หาอยู่หากินนะครับบ่ได้หาเมียเฮียน เรียบร้อย อีกโคกครับผม
ไอ้จอไปกินหมูกระทะนู่นเนี่ยมันเนี่ย
กินไหน
กินกับสาวเนี่ยมันถามอยู่เมื่อวานเด้อ
กินกับสาว
มีสาวอะ
กินสาวอะไร สาวสาวก็ใส่สี
ธรรมดา
อ๋อ
ล้อมวงกันกินครับผม
สาวทำงานไหนโรงงานไหนเสร็จ
ที่ตัวฟ้ากันนางสา ไม่อยู่เถอะ ไว้ไปหา
เขาไม่เรียกว่าใครเนี่ย ฮะ
ฮะ ได้ซ้ำนั่น โอ้ย
แยกขวดเขาอะ
มึงครับ ไปเอาบักนัดเขาเจ้าครับผมปลูกกับบ่ได้ปลูกครับผมได้ว่าเอาบักนัดเขาเจ้าครับผม ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งหอยได้ทั้งบักนัดครับผม บ่ได้ปลูกบ่ได้เลี้ยงจักอย่างครับ มันสุกบ่ล่ะ
เอาตำ
ฮะ
ตำตำ
ตำบักนัด
อืม
ตำแนวใด
ตำออกแบบแนวตำไทยอ่ะ
บ้าไม่เคยกิน
ห่วย
อ๋ออีหลี
ก้อยก้อย
ค่อยก็ได้
เพิ่นว่าตำว่าซั่น
ฮัลโหล
โอ้ยจักสิตำแนวใดดอก จักตำแนวใดดอกผมก็บ่เคยกินคือกัน
ขวดเลยแม่ล่างถ้วยอ่ะ
มันแปลกอะไร
ตำจังหวัดใดนี่
ตำตำสับปะรด
เบิ่งครับวิธีปอกสับปะรดครับผม
คล้ายๆก้อยเหรอพี่
นี่ยังไม่สุกใช่ปะ
เออผสมโครงเครื่องเฉยๆ
โอ้ มันก็จะสุกกันนะ
มันมันผลไม้รวมมันเหรอ
ใกล้แล้วปะ
เออประมาณนั้น จะสุกอ่ะสุกแล้ว
มีอีกลูก
เอาดิ ไหนๆก็โดนละแล้วก็โดนด้วยด้วยพร้อมกันไปเลย
มีแต่ลีโอมีแต่เบียร์โอ้ย
ไง <laughs> ลืมเลยคนเนี่ย
โอเคครับผมในเวลาสอนกุ้งครับผมโอ้ยเบิ่งเบิ่งแนวสันในเงาเลย บรรยากาศยามแรงๆครับผม ที่ริมอ่างครับผม เดี๋ยวที่สอนกุ้งเบิ่งรอบนี้ครับผมว่าที่เอาไหมเอ่อ ก้อยกินกับ ห้วยก้อยกินซื่อๆเนี่ยแต่ว่าที่เอามาใส่ตำบักหุ่งน้ำว่าที่ กินก้อยกุ้งครับผม ผมบ่ได้ลงครับถือถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ
อีหยังเกาะ ไปเลยลง
บ่บ่ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งที่บ่มีผู้ใดถ่ายนะ
ไล่ไล่
เบิ่งครับผม บรรยากาศแรงๆครับผมกับการสอนกุ้งครับผม
ลงน้ำเลยก็ได้ กุ้งมันอยู่ลึกอยู่ตอนนี้ แม่นี่ เอาขึ้นด้านหน้านี่เนาะ ไอ้เนี่ย
เอาขึ้นมาเบื้องก่อนนะ
มันดีมานี่ มันขี่ตกโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้วนเฮ้ย อ้วนคือ
บรรยากาศแรงๆครับผม ก็มีคนมาตึกเบ็ดตกปลาอยู่แถวพุ่นแหละ เข้ากับสอนกุ้งไปครับผมฟังนี่ครับผมฟังพุ่นเขาตกปลานะครับผม
โอเมก้านะ
ดึงดึงตึงดิ
ตึงตึงตึง
โอ้โห โอ้โห
ดับปื้อเลยยังยัง
ได้นะกุ้งโดดอยู่นะ
โดดอยู่โดดอยู่
เปรียบเลย
ยังเลยดำปื้อๆอยู่นั่นน่ะ
นี่ไง โอ้ยนี่
มีไหม
ได้ปะ
เยอะอยู่
โอ้
อุ้ยกูตัวใหญ่อะเนี่ยไม่ใช่กู กูตัวใหญ่
ปลาแล้ว
มีอยู่มีอยู่
อีตะเลื้อนตินั่นน่ะ
ขี่อหย่างวะ
โอ้ยปลาเลยนะ
ปลาบู กุ้ง
นี่ไงกุ้งเอา คือปลา คือเอา สร้างไว้ ปลามันปลากันเองนี่นะ
โอ้ยลึกจัด ลึกกว่าฝั่งโน้นดีเหรอ
เขาเพิ่งขุดใหม่อะดิเนี่ย
ฮะ
เขาเพิ่งขุดใหม่ดิ
ขุดอะไร
นี่ไงขุดดินขึ้นมาเนี่ย
โอ้เขาขุดนู่น สวนนู่น
ตามรุ่นมึงครับผม บ่ฮู้ว่าสิได้เรื่องหรือเปล่า คันบ่ได้เรื่องก็คือสิไปหมายทางเก่าครับผมหมายเก่าเฮาที่เคยลงมาครับผม อันนี้มาเทสฝั่งนี้ครับ เห็นบ่มีผู้ใดสอนครับฝั่งนี้เลยมาเทสลองเบิ่งครับผม
เนี่ยน้ำเลย โอ้ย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 เหี้ยมีแต่น้ำ โอ้ย
เหยียบเลย
ลองขึ้นดูก่อนไหม
ขึ้นดิ ไม่ต้องช้อนเอาไอ้นั่นนะ ยกมึงรอบที่สองครับผม รอบแรกเททิมครับผม ขิงเงียหลายพด บ่สมค่าเรียกหรอกก็เลยเททิมครับผม
ไม่ถ่ายวะ
หึ
ไหน
มีพี่
ฮะ
มีเยอะอยู่
เป็นไง
มีอยู่นะ นี่
นะครับครับ ครับป่ะ
มีบ่
มีอยู่
มือสอนว่ามีอยู่ว่าสั่นเพิ่นว่า แต่ว่าลงไปท้ายบ่ได้ครับผมเบิ่งถนนหนทางครับผม ลงไปบ่ได้ครับ เดี๋ยวให้เพิ่นตุ่มๆขึ้นมาครับผม
เก็บปลาหน่อยวะ ฮะไป
ฮะ
มาเบิ่งก่อน
เป็นจังได
ปลาบูเพียบเลยเว้ย
ปลาบูอีกแล้ว
ตรงนี้
ฮะ บ่มีกะทิ
มีแต่ลูกปลาเนี่ยดูดิ
ไปฟังนู่นไหมไปฟังเก้านู่น
ยังไงลูกปลาเนี่ย
ลูกปลาอะไร
ลูกปลาบูดูดิเต็มเนี่ย
เออเขาฝั่งนี้มันมีแต่ลูกปลานั่น
ปล่อยใช่ไหม
ปล่อยไปเลยมันเป็นปลาบูแคะมันไม่ใช่ปลาบูอันนี้ที่เรากินอ่ะ